ฟ้าสวยมากเลยครับ เออ <laughs> ดื้อบ่คอยเด้อขาวๆ เนี่ย เออ เออ ดื้อบ่คอยเด้อนี่ ลูกแมวจรนี่ ลูกแม่วัว พุ้นน่ะ วงมาเล่นกัน พุ้นน่ะ มึนคัก โอ้ย พุ้นน่ะ กำลังมึน เออ เออ กอดขาเฮา แหบขาเฮาวะนี่ พุ้นน่ะ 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 มึนส่ำใดเบิ่งเอา พุ้นน่ะ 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 ตาสีฟ้า พุ้นน่ะ มึนส่ำใดเบิ่งเอา พุ้นน่ะ มึนคัก รถเด้อ เอาแล่นนำก้นใบไม้แล้วบัด แล่นนำก้นใบไม้แล้ว มา มา รถจะชนแล้ว มา รถจะชน รถจะชน มา ไปหาแม่ ไปหาแม่ รถจะชน รถจะชน ไปหาแม่ ไป คักเด้อ เอา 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 พุ้นน่ะ เบิ่งมึนส่ำใดพุ้นน่ะ มึนคัก อย่าไปนอนกลางถนน รถจะชน ขาว อย่าไปนอนกลางถนน แล่นนำก้นใบไม้ไปแล้วบัดนี้ แล่นนำก้นใบไม้แล้ว เด็กน้อย ใบไม้ปลิวก็แล่นนำก้น นั่นน่ะ มึนคัก เอา มากัดกันอยู่ขาแม่บัดนี้ เออ มันขาวๆ นี่ดื้อคักนี่ เออ เออ ไอ้ขาวนี่มันร้ายจริงๆ เลย ไอ้ขาวๆ เนี่ย ฮะ เออ แข้วคมๆ มันกัดแม่เนี่ย พุ้นน่ะ ทรงใส่หมู่ขาวๆ น่ะ มึนคักขาวๆ น่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เออ มันทำแม่วัวกัดแม่ทำไมนี่ ฮะ แหบแม่เฮ็ดหยังนี่วัว อยากให้บายบ่ ขาวๆ น่ะ มึนคักน่ะ อันนี้ก็อยากให้เฮาหยอกนี่ ผู้แม่เพิ่นนี่ก็ได้ ผู้แม่เพิ่นนี่ก็อยากให้เฮาบายนี่ ฮะ ผู้แม่เพิ่นเนี่ย ผู้แม่ก็อยากให้เฮาบาย ลูกสี่ลูกห้าแล้วยังขี้อ้อนอยู่ ฮะ ลูกสี่ลูกห้ายังขี้อ้อนอยู่มั้งอะ เออ ห่วย สูคือมักแหบกูแท้ทั้งแม่ทั้งลูก ฮะ น้อยๆเนี่ยมึนคักสีขาวๆเนี่ย เจ้ามาเลี้ยงน้องเหรอเจ้ามา ไปแล้วค่ะไปแล้วแม่ไปทำงานแล้ว แม่ไปทำงานแล้วไปทำงานแล้วค่ะ